ซีรีส์เกาหลีอะไรก็เยอะแยะนะแบบเนี้ย
คนเนี้ยดูดีนะนางเอกอ่ะคือ
ครับ
ชอบเขาตั้งแต่ตอนเล่นเล่นเรื่องร่างทรงแล้วนะ
นั่งลงสวัสดีฮะ
สวัสดีครับนี่เอิร์ตี้ครับ
พี่โจ๊กครับต้องจ้ะ
นุ่นโต้งเจอกับเราสองสามคนนะครับ
ใช่แล้ว
ในเพจ PASAHNANG
อืม
เพจ PASAHNANG เรามีกี่คอนเทนต์เนี่ย
โอ้เยอะเลย
หลายคอนเทนต์ชอบคอนเทนต์ไหน
ครับ
ไปดูคอนเทนต์นั้นกัน
อ่ะก็ไล่ๆดูไป
ชอบถ้าชอบทุกอย่างก็เปิดทุกคอนเทนต์เนาะ
กดไลค์ไปกดไลค์ไปเพิ่มยอดวิวก็โอเคแล้ว
กด ทำงานอยู่กดทิ้งไว้ฟังเสียงพวกเราเป็นเพื่อนของคุณได้นะครับ
<laughs> ทำงานไม่รู้เรื่องเลยรำคาญมาก <laughs> เออเป็นไงพี่
เราเนี่ยเราคิดมาตั้งแต่เด็กเลยนะว่าเราเสียงเราเป็นแบบเสียงน่าฟัง
จริงเหรอ
เราคิดมาตลอดเลยนะเว้ย
ใครหลอกพี่เปล่า
เราเข้ามหาลัยเนี่ยด้วยความมุ่งมั่นว่า
เออ อยากเป็นโฆษกเหรอ
เราเรียนจบไปจะเป็นดีเจ
ผู้ประกาศเลยเนี่ยอ๋อพี่ป๋องเหรออยากเป็นพี่ป๋องเหรอ
แล้ว ไม่ตอนนั้นคิดเลยนะว่าฟังเพลงแม่งเยอะฟังเพลงแม่งหลากหลายเสียงกูน่าฟังเสียงกูหล่อคิดอย่างนั้นเลยนะ
ครับ อืม อืม
พอขึ้นปีสองเท่านั้นแหละ
ครับ
เขามีให้ไปสอบเป็นผู้ประกาศ
อ่า
สอบใบผู้ประกาศไม่ผ่านทุกอย่างจบกันกูเคว้งคว้างอยู่สักเทอมหนึ่งเอ๊ะแล้วกูจะทำอะไรได้นะเลยจบด้วยการเป็น editor เรื่อง
อืม <laughs> เออ อืม อันนี้เหมือนเป็นซีรีส์ป่ะพี่
อันนี้เป็นซีรีส์
ครับสืบสันดาน
ไทย
ใน Netflix
เรามาดูตัวอย่าง เคยโฆษณาเคยไปถ่ายเหมือนกันนะ
ภูเขาจริงเลยเหรอ
เป็นพวกบ้านถ่ายหนังอะ
ได้เวลาแล้วค่ะ
ต่างจังหวัดอะไรอย่างเงี้ย
โอ้น้องนี่ที่ไอ้นี่ไง
ใคร
ร่างทรงอะใช่ปะ
และเพื่อแสดงความจริงใจของผม
ใช่ครับพี่บี
นี่ไอ้น้องที่เล่นร่างทรงอะ
ไข่มุกจะเป็นภรรยาที่ถูกต้องตามกฎหมาย
นางเอกเรื่องร่างทรงอะ
ร่างทรง
ตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไป
ของ GTS อะ
อ๋อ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 
เฮ้ยตอนหลังเขาไปเป็นนางเอกช่องสามด้วยเนาะน้องคนเนี้ยเนาะ
ถ้าการตายของท่านเจ้าสัวไม่ใช่อุบัติเหตุ
นางเอกละครช่องสาม
อืม
จริงๆ
ตรงนี้ในร่างทรงก็แบบ
หนูอยากให้คนร้ายได้รับโทษในสิ่งที่ตัวเอง
เห็นเยอะเลยนะ
อืม
ทำค่ะ
อ๋อมีพี่ชาย
พอมึงก็เล่นคุย
ชายชาติเล่นด้วย
มึงควบคุมตัวเองไม่ได้เลย บอกให้ทุกคนรู้เลย มึงเป็นเหี้ยอะไรไว้
เอานางเอกเป็นคนใช้ในบ้านคนรวย
แล้วที่หมาที่กูเลี้ยงไว้
เออ
มันแว้งกัดกู
แล้วทำไมมันโดนล่ามด้วย
กูควรทำไงวะ
แม่งหลอกดิ
ตระกูลเทวสถิตไพศาล
อืม
ต้องงดงามทุกย่างก้าว นั่นแปลว่าคนรับใช้ที่นี่ จะต้องสะอาดบริสุทธิ์ไร้จุดด่างพร้อยเช่นกัน
ถอดเสื้อผ้าออก
เฮีย
ให้หมด
เป็นหมาเหรอ
เออ
เฮ้ย
เขาเดีย
อืม
คานมาสิเฮีย
อื มเกิดไปเปล่า
ยังอยากเป็นครอบครัวเราอยู่ไหม
คนเขาจะเกลียดเรานะ
เรื่องนี้มึงเริ่มก่อน
คุณทำแรงเกินไปหรือเปล่า
แรงเกินไปอ่ะมึงโง่
พี่บอกเองไม่ใช่เหรอครับไม่ว่าผลจะออกมาเป็นยังไง
อืม
ขอให้ทุกคนยอมรับ
ไม่ได้อะไรเลยเหรอ
อืม นี่ original นะ
มึงอยากจะขโมยสมบัติบ้านกูอีกแล้วเหรอ
อืม
ก็น่าดูนะ
ที่นี่เราอยู่กันแบบครอบครัวนะ
ดาราดี
ให้คิดซะว่า
โอ้พี่นุชเล่นด้วยเหรอ
บ้านหลังนี้ก็คือ
เราสนิทกันมากเลยนะ
สืบสันดาน
อืม
18 กรกฎาคมเอาวันเกิดกูอีกเข้า
อื้อหือโหไม่เกิดพี่นี่ มีแต่หนังที่ดี
มันดูเหมือนมันเล่าเรื่องว่านางเอกไปเป็นคนใช้ในคฤหาสน์ของคนรวยมากๆแล้วก็ไอ้พวกคนรวยพวกนี้ก็แบบ
เป็นไงพี่ อืม จิตๆนะ
โรคจิตหน่อยเนาะเหยียดคนหน่อยอะไรเงี้ย
เออเออเออมีทุกประเทศเลยแบบเนี้ย
มูดทั้งหลายแหละมีความเป็นโรคจิตมีความเป็นละครสูงสำหรับเรานะ
อืมอืมเมโลดราม่าเขาเรียกอย่างงี้เรียกเมโลดราม่า
อ๋อเรียกเมโลดราม่า
ใช่
ใครกำกับพี่โต้ง
ชื่อการนะครับ
เขาคือใครอ่ะ
เขาเคยกำกับอะไรอะรักนี้ชั่วนิรันดร์มาก่อนเป็นซีรีส์รีเมคซีรีส์หรือหนังรีเมคจากเกาหลีนะพี่
อืม อื
ร่างนี้เชี่ยวนิรันดร์คืออะไรวะ
ม
<laughs> ไม่ได้ดูของเขาอีกขอโทษด้วยที่ไม่รู้จัก
นะ ก็เป็นซีรีส์ ที่ไม่รู้เรื่องอะไรเลย
ที่ไม่รู้จักผู้กำกับด้วยแต่อยากรู้ว่าใครกำกับอะไรเงี้ย
เออเออ อ่า
ขอโทษด้วยที่ไม่รู้จัก
ครับผม
มึงรักไม่พอแหละ
เอ้ยเดี๋ยวดิเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวใจเย็น นี่ก็ หาตีนอีกแล้ว ซีรีส์เกาหลีเลยก็เยอะแยะนะแบบเนี้ย
รอโทนอย่างนี้ใช่ไหม
จิตๆเลยที่แบบเออที่คนรวยชนชั้นสูงแบบเออ
คนเนี้ยดูดีนะนางเอกอ่ะคือ
ครับ
ชอบเขาตั้งแต่ตอนเล่นเรื่องร่างทรงแล้วนะ
นั่งลงอืม
เป็นคนเหมือนหน้าตาธรรมดาแต่ดูดีอ่ะ
อืมน่าดูนะน่าดูนะพูดถึงนะอืม
สืบสันดาน พี่เอิร์ตี้อยากดูนะเป็น mood ทางพี่เอิร์ตี้นะ
ใช่จริงๆ EP เดียวอ่ะรู้เลยว่าจะไปต่อหรือพอแค่นี้นี
อ่า
่
เนี่ย
น่าทำไหมฮะน่าทำไหมฮะ
เออทำไหมทำไหมทำไหม
เริ่มจากอันไหนดีอ่ะอันนี้เลยไหม
เออเราคล้ายๆเอิร์ตี้
<laughs> ครับ
เวลาเราดูซีรีส์อ่ะเราไม่รู้หรอกว่าบางทีเรื่องไหนมันสนุกไม่สนุกเนาะ
อืม
เราจะให้โอกาสเขาประมาณ4 EP เว้ย
อืม
ถ้า4 EP แล้วยังรู้สึกไม่สนุกอ่ะก็พอแล้วว่ะเสียเวลาว่ะเฮีย
เลิกดีกว่า
มึงมีตั้ง 8-9 EP อะไรเงี้ยเสียเวลากูว่ะอะไรเงี้ย
อืม
คือมาตั้งครึ่งเรื่องแล้วมึงยังไม่สนุกซึ่งแต่จริงๆมันสุ่มเสี่ยงนะเพราะว่า
อืม
อย่าง Stranger Things อ่ะ
ครับ
เป็น ซีรีส์ดังของทั้งโลกนะ
อืม
ซีซั่น1สำหรับเราไปสนุกที่2 EP สุดท้ายนะ
อ๋อ
EP แรกๆนี่น่าเบื่อชิบหายนะซีซั่น1นะ
อ่า
แต่มันจะมีอะไร บางอย่างให้รู้สึกได้นะพี่
ไม่แต่แล้วแต่พี่อาจจะไปโฟกัสอย่างอื่นป่ะแต่หนึ่งสองมันก็ปูมาแบบน่าสนใจนะ
แต่ซีซั่น1เราไปสนุกเราไปสนุกกับ
เด็กมันหายแล้วอ่ะ
EP 2 EP สุดท้ายตอน EP แรกๆเรารู้สึกน่าเบื่อว่ะอะไรเงี้ย
อืม อื มอืมอืมอืม
EP 2สนุกชิบหายอะไรเงี้ย
อืมอ่ะอันนี้18กรกฎาคมบ้านใครบ้านมัน ก็เดี๋ยวดูสักหนึ่ง EP ก็จะน่าจะรู้
จริงๆอันนี้เป็น
ครับ
original ซีรีส์ไทยเนาะ
อืม
ซึ่งหลังๆมา แม่งเข้าเป้าทุกเรื่องเลยนะ
เป็นไง อ๋อเหรออ่า
หมายถึงสนุก ทุกเรื่องเลยนะเรื่องนี้ก็
อืม
ลองดูว่าจะเข้าเป้าอีกอันหรือเปล่า
จะยังไงอืม
ลองดู
ครับ
18 กรกฎาคม
อ่า
ใน Netflix พร้อม
จ้ะ